เรื่องที่คุณอาจจะรู้แล้วก็ได้วันนี้จะพาไปดูนัดแรกของโค้ชทีมชาติไทยแต่ละคนกันหน่อยว่าแต่ละคนเนี่ยนัดแรกผลงานเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มคนแรกนั่นก็คือโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง นัดแรกเจอกับจีนและเอาชนะจีนไปได้ ห้า ประตูต่อหนึ่ง คนถัดมาเป็นรายเยวัชนัดแรกเจอกับอุซเบกิสถาน แพ้อุซเบกิสถานไป สอง ประตูต่อศูนย์ คนถัดมาเป็นโค้ชโตยศิริศักดิ์ซึ่งคุมทีมในระยะสั้นๆ นัดแรกของเขาเนี่ยเจอกับบาเรนและเอาชนะบาเรนไปได้ หนึ่งศูนย์ คนถัดมาเป็นนิชิโนะนัดแรกเจอกับเวียดนามและเสมอเวียดนามไป ศูนย์ศูนย์ คนถัดมาเป็นมาโน่ มาโน่นัดแรกเนี่ยเจอกับติมอร์เลสเตและเอาชนะติมอร์เลสเตไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ คนถัดมาเป็นอิชิอินัดแรกของอิชิอิเนี่ยไปเยือนญี่ปุ่นและแพ้ญี่ปุ่นไปถึง ห้า ประตูต่อศูนย์ และคนล่าสุดคนปัจจุบันนั่นก็คือแอนโทนีฮัสซัน นัดแรกของเขาเมื่อคืนที่ผ่านมาเฉือนเอาชนะสิงคโปร์ไปได้ สาม ประตูต่อสอง อยากถามแฟนบอลทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับว่า ผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเข้าตาแต่ละคนมากแค่ไหนและให้กี่คะแนนในนัดแรกของเขา คอมเมนต์เข้ามาหน่อยครับ ขอบคุณครับ